สวัสดีครับ เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับว่าตอนนี้ภาครัฐเปิดระบบให้ต่อใบอนุญาตทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยระบบนี้ใช้กับแรงงานที่ลงทะเบียนไว้สองกลุ่ม อ่า ทีนี้แหละเดี๋ยวจะมาทำความเข้าใจให้กับเพื่อนๆแรงงานทราบกันนะครับ ว่าท่านเป็นกลุ่มไหนต้องทำอะไรบ้าง และดำเนินการได้ถึงเมื่อไหร่และทริคในการที่จะดำเนินการทำอย่างไรให้เสร็จสมบูรณ์ที่สุดครับ โดยแรงงานทั้งสองกลุ่มนี้นะครับจะต้องดำเนินการกันคนละแบบแต่ใช้ระบบเดียวกันก่อนอื่นเลยครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความสับสนนะครับในการดำเนินการในระบบต่างๆโดยเพื่อนๆแรงงานหลายๆท่านยังมีความสับสนและมีความสงสัยสอบถามเข้ามาเยอะเลยว่าจะต้องทำอะไรก่อน ทำอะไรหลังนะครับรวมไปถึงกรอบระยะเวลาที่จะต้องดำเนินการและตัวท่านเองนี้เป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนมติวันที่เท่าไหร่ไว้กันแน่ดูจากอะไรคลิปนี้มีคำตอบครับเริ่มต้นด้วยกลุ่มแรกก่อนครับกลุ่มที่ท่านลงทะเบียนมติวันที่ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มนี้บางท่านยังไม่รู้เลยว่าท่านเป็นกลุ่มแรงงานที่ลงทะเบียนมติวันที่ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้ ดูง่ายๆครับกลุ่มนี้ท่านจะมีใบอนุญาตทำงานหรือว่า Work Permit และ Visa ที่กำลังจะหมดอายุในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บางคนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ปล่อยเขาอันนั้นเขาไม่ต้องดำเนินการอะไร แต่ถ้าท่านเป็นกลุ่มที่มีใบอนุญาตทำงานนะครับ Work Permit และ Visa กำลังจะหมดอายุวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มนี้นะครับท่านคือกลุ่มที่ลงทะเบียนมติวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำปีก็ได้ลงทะเบียนไว้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีใบอนุญาตทำงาน มีวีซ่าทำงานแล้วจะหมดอายุ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มนี้สองอย่างที่ท่านจะต้องดำเนินการนะครับ คือต่อใบอนุญาตทำงานในระบบ ซึ่งเป็นระบบเดียวกันกับอีกกลุ่มที่ทำอยู่นะครับ ต่อใบอนุญาตทำงาน ต่อวีซ่า ทริคหนึ่งที่ท่านจะต้องสังเกตและจะต้องรู้นะครับว่า มีอีกเรื่องให้ท่านดูก็คือตัวหนังสือเดินทางหนังสือเดินทางที่ท่านถืออยู่นั้นหมดอายุก่อนวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือไม่ ถ้าหมดอายุก่อนให้เร่งดำเนินการทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่ เพราะว่าเมื่อท่านต่อวีซ่าในปี หกเจ็ด ท่านจะได้วีซ่าไปอีกหนึ่งปี ถ้าหากหนังสือเดินทางของท่านมีอายุไม่เพียงพอ จะได้วีซ่าแค่เท่าอายุหนังสือเดินทางที่เหลืออยู่เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นทริคนี้จำง่ายๆนะครับ ลงทะเบียนมติวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มปีที่แล้วจะมีใบอนุญาตทำงานหมดอายุ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะหมดอายุพร้อมกันกับวีซ่า ต่ออายุได้อีกหนึ่งปี ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มที่หนึ่งผ่านไปนะครับ มาถึงกลุ่มที่สอง ก็คือกลุ่มที่ท่านลงทะเบียนมติวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านมีเอกสาร เอ สี่ ใบ name list ที่ปริ้นออกมาจากในระบบนั่นแหละครับ กลุ่มนี้นะครับ ท่านจะต้องดำเนินการในระบบเพื่อที่จะยื่นชำระค่าธรรมเนียมนะครับ จะต้อง ดำเนินการ ยื่นคำขอ อนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าว นะครับ รวมไปถึงการตรวจสุขภาพและซื้อประกันสุขภาพ พูดง่ายๆ กลุ่มลงทะเบียนมติวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านจะยังไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับ ท่านจำเป็นจะต้องเสียค่าธรรมเนียมก่อนครับ เอ่อ ชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงาน ตรวจหกโรคต้องห้าม ซื้อประกันสุขภาพ นะครับ แล้วยื่นเอกสารต่างๆ เข้าไปในระบบเพื่อผ่านกระบวนการพิจารณาให้แล้วเสร็จ นะครับ เมื่อดำเนินการแล้วผ่านการพิจารณาเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่อนุมัติแล้ว ท่านจึงจะมีใบอนุญาตทำงานที่จะอยู่สามารถทำงานในประเทศไทยได้ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัดฉับเท่านี้ นะครับ ยังไม่พูดถึงเรื่องอื่น เอาเรื่องนี้ก่อน โดยการยื่นคำร้องขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าว ชำระค่าธรรมเนียมตรวจสุขภาพซื้อประกันสุขภาพ กลุ่มนี้ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ไม่เท่ากันนะ กลุ่มหนึ่งต้องทำให้แล้วเสร็จ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกกลุ่มหนึ่งต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นท่านอย่าสับสนว่าท่านเป็นแรงงานกลุ่มไหน ถ้ามีแค่เนมลิสต์รีบตรวจสุขภาพ รีบซื้อประกันสุขภาพ รีบชำระค่าธรรมเนียม ยื่นเอกสารเข้าในระบบออนไลน์ภายใน สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีใบอนุญาตทำงานแล้วหมดอายุ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เร่งดำเนินการต่ออายุก่อนเอกสารจะหมดอายุ เหล่านี้นะครับคือสิ่งที่ท่านจะต้องดำเนินการหลังจากหยุดยาวช่วงปีใหม่นี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแรงงานที่ยังสับสนอยู่ว่าท่านเป็นกลุ่มไหนต้องทำอะไรก่อนหลัง หรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า หก สี่ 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 ขอบคุณครับ